สวัสดีครับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับวันนี้ตอนนี้ก็เวลา ตี 5:30แล้วนะครับก็ตื่นมา ต่อสปริงเกอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันทำอย่างไรนะครับเราจะช่วยสร้างบรรยากาศให้หอยเราไข่มากขึ้นนะครับ นี่เราใช้ข้องอนะครับ แล้วก็ใช้ท่อแล้วก็ใช้สปริงเกอร์ ผมต่อมาจากบ่อเดิมนะครับก็จะตัดต่อแล้วก็ ใช้ข้องอต่อมากลางบ่อ เดี๋ยวจะลองสวมดูก่อนเพราะว่า ยังไม่ติดกาวจริงๆมันต้องมีกาวอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะลองสวมดูก่อนว่า มันใช้ได้ไหมนะครับ ก็ต้องทำอย่างระมัดระวังเพราะพอดีมีหอยขึ้นมาไข่อยู่ตรงนั้นพอดี เราใช้ข้องอนะครับเพื่อที่จะหักมาทางกลางบ่อ ก็ทำกันแบบไม่ยากครับดูใครก็ทำได้นะครับแค่ต่อมาแค่นั้นเอง นี่เราก็จะใช้ท่อประมาณทักเม็ดกว่านะครับเอามาไว้กลางบ่อ ลองกะขนาดดูแล้วน่าจะพอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปสวมกับข้องอเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ลองสวมข้องอมาดิพอดีไหมเราก็จะวางพาดมากับ อิฐบล็อกที่ก่อเป็นบ่อไว้เลย พาดมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ เตรียมข้องออีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะใช้ข้องออีกตัวหนึ่ง นี่ข้องอตัวนี้ครับเพื่อที่จะหักงอขึ้น ตั้งตัวสปริงเกอร์นะครับ ต้องทำใจเย็นๆครับเพราะเราก็ไม่ได้จบช่างมาเนาะจบเกษตรมาครับต้อง ใจเย็นก่อน ในที่ตัวสปริงเกอร์ก็จะมีข้อต่ออีกตัวหนึ่งครับเวลาซื้อก็อย่าลืมซื้อนะครับตัวข้อต่อสปริงเกอร์ ไม่กี่ตังค์ครับประหยัดไม่แพงนะครับ นี่เราจะสวมไปลักษณะอย่างนี้ แล้วก็กดลงไปนะครับนี่ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ได้มาต่อของจริงแล้วเราทดสอบแล้วมันใช้ได้นี่ใช้กาวกระป๋องนี้ครับ ใช้กาวทาเลยใช้นิ้วนี่แหละนะครับไม่ต้องไปใช้ วัสดุอย่างอื่น ก็พอเสร็จแล้วก็ล้างก็จะติดมือสักครึ่งวันนะครับ เราก็ไปต่อตรง จุดที่เราตัดท่อไว้เอาข้องอไปต่อนะครับ ทุกจุดต้องทากาวเพราะว่าเดี๋ยวเราเปิดน้ำมาแล้วเนี่ยมันจะหลุดนะครับต้องเช็คดูให้ดี นี่ก็ใช้ข้องอเราก็ต้องทากาวที่ข้องอก่อนนะครับ ทาเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปกดเข้าไปให้แน่นกดเข้าไปให้แน่นนะครับแล้วก็ กดเข้าไปก็แน่นแป๊บเดียวมันก็ติดแหละนะครับ หลังจากนั้นเราก็มา มาใช้ท่อนะครับท่อที่วางพาดไว้เนี่ย เอามาทากาวเหมือนกัน เนี่ยทาไปที่ท่อเลยครับเพื่อให้มันติดแน่นนะครับเพราะเวลาเปิดน้ำน้ำจะมีแรงดันเดี๋ยวจะหลุด ครับทำต้องใจเย็นปานีตนะครับ เพราะของของเราเองเนี่ยไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็จะมืดเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสว่างขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะผมทำใช้เวลาพอสมควร เนี่ยพอต่อกันเสร็จนะครับก็จะถึง ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ เราต้องใช้ข้องอ เอามาติดต้องทากาวนะครับ อย่าไปลืมจุดใดจุดหนึ่งนะครับทากาวเพราะถ้าเปิดน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะหลุด เราทาครับเลยครับใช้นิ้วนะครับ แล้วก็ไปใส่กับท่อนะครับแล้วก็ดันให้แน่นๆดันให้แน่น กดให้แน่นๆนะครับกดให้แน่นๆพอเสร็จแล้วก็ เอาท่อเล็กๆอีกอันนึงนะครับมาต่อเพื่อให้มันสูง พอสูงปุ๊บเนี่ย สปริงเกอร์เขาก็จะกระจายน้ำได้ทั่วทั้งสองบ่อ เพราะว่าผมมาทำตรงนี้ติดกันสองบ่อ เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์บ่อหนึ่งและอีกบ่อหนึ่งก็เดี๋ยวจะเอาหอยที่ ตัวโตๆมาใส่อีกบ่อหนึ่งนะครับ เนี่ยเพราะนั้นเราก็กดลงไปเลยพอทากาวแล้วเราก็กดลงไปเลย ขั้นตอนต่อมาก็เอา ตัวต่อที่ตรงสปริงเกอร์มาทากาวนะครับ แล้วก็เอาไปกดที่ท่อที่ตั้งไว้นะครับกดลงไปเลยกดลงไปเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ เรียบร้อยนะครับเอาสปริงเกอร์หมุนเข้าไปเลยทีนี้ ถ้าเกิดมีน้ำออกตรงตัวสปริงเกอร์เนี่ยเราก็ใช้เทปเป็นเกลียวพันซะหน่อย นะครับพอเสร็จแล้วรูปร่างจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเราทิ้งไว้สัก5 นาทีนี้ก็เปิดน้ำทดสอบได้แหละ พอดีทำลำบากนิดนึงพอดีมีไข่มาหอยไข่ หอยขึ้นมาไข่นะครับหอยขึ้นมาไข่เนี่ยตรงเนี้ยนะครับดูไข่ใหญ่ดีซะด้วย ตัวดำเมี่ยมเลยแต่ว่าเนื้อมันเหลือง นี่ก็มีไข่อยู่อีกหน่อยนะครับก็ไข่เรื่อยๆแต่ก็ช่วงนี้ไข่ไม่เยอะเพราะว่าอากาศมันคง ร้อนหรือเปล่านะครับ ก็พยายามให้อาหารพยายามให้น้ำเขาอยู่ในเริ่มสว่างแล้ว นะครับสภาพสปริงเกอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันสามารถที่กระจายไปได้2บ่อ นะครับนี่สว่างสว่างแล้วครับ ก็ถ้าเกิดเลี้ยงพยายามทำสปริงเกอร์ไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะช่วย ให้หอยเขาไม่เครียดนะครับถ้าช่วงร้อนๆเราก็เปิด ซะหน่อยแต่ถ้าช่วงมืดๆเนี่ยอยากให้เปิดทุกวันเพราะว่า เขาจะกระตุ้นให้เขาขึ้นมาไข่กันเปิดสัก5 นาทีตอนกลางคืนเดี๋ยวพอเช้ามืดนี่ขึ้นมาไข่กันเต็มเลย ครับ ช่วงนี้เขาก็สลับกันขึ้นมาไข่ เมื่อก่อนนี่ไข่เยอะกว่านี้เต็มรอบนี้นี่ลองเปิดให้ดูนะครับเปิดสปริงเกอร์ แต่ก็ไม่ได้เปิดแรงเพราะว่ามีหอยเขากำลังไข่อยู่เดี๋ยว ไปรบกวนเขามันจะไม่ไข่ซะอีกนะครับ นี่ลองเปิดเบาๆเปิดเบาๆนะครับ ถ้าเปิดเต็มที่ก็ รัศมีเขาก็กว้างพอสมควร ก็ลองไปทำกันดูนะครับเพราะว่าถ้ามือใหม่ด้วย ก็ต้องฝึกก็ต้องทำไปเพราะว่ามันจำเป็นอ่ะ นี่ดูบรรยากาศของบ่อนะครับของฟ้าใสฟาร์มก็ขอบคุณที่ติดตามครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆผมก็จะมาลงให้ นะครับวันนี้ก็สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ